กลับมาแล้วครับทุกคนโอ้โหไม่เจอกันเรียกได้ว่านานมากนะครับแต่ก็เป็นปกติของช่องนี้นะครับมามาหายหายแต่ว่าช่วงเทศกาลนางงามใช่ไหมเราก็จริงๆก็อยากจะมาคุยนะครับแต่ว่าแชมป์ก็ค่อนข้างงานยุ่งมากๆเลยก็เลยไม่มีเวลานะครับวันนี้มันโค้งสุดท้ายเนาะก็ต้องมาซะหน่อยกับแอนชิลีสกอตเคมิสไทยแลนด์ <laughs> เอาจริงก็คือแชมป์มาดูไปแล้วหลัง prelim นะครับกับรอบชุดประจำชาติก็คือดูไปแต่ว่าดูใน iPad จอเล็กๆตอนนั้นก็คือแบบไม่ได้มีสติดูเท่าไหร่อยู่ข้างนอกเนาะอยู่กับเพื่อนด้วยก็วันนี้เดี๋ยวจะตั้งใจดูอีกทีนึงแล้วก็ react กันแล้วก็รวมมาถึงเคาะคนที่แชมป์คิดว่าน่าจะ เป็นตัวเต็งหรือว่า top ต่างๆนี่แหละนะคือขอเท้าความก่อนนะครับว่าแชมป์เนี่ยยุ่งจริงๆยุ่งจนไม่มีเวลาติดตามเลยว่าในกองเขาเป็นยังไงใครมีโปรไฟล์อะไรยังไงบ้างนะครับก็จะได้ดูผ่านๆเวลาคนแชร์อะไรอย่างนี้บ้างนะครับหรือตามกลุ่มเพื่อนเมาท์มอยกันนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้คือวัดหน้างานจริงๆถ้าตามความคิดแชมป์นะเป็นความคิดหน้างานคะแนนหน้างานของแชมป์จริงๆเพราะว่าแชมป์ไม่รู้เรื่องหลังบ้านเลยและเนื่องจากว่าเรามาช้าแล้วนะครับพรุ่งนี้จะประกวดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งจะมาทำคลิปเพราะฉะนั้นก็จะไม่ react ทุกคนนะจะ react เฉพาะแอนเท่านั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวคนอื่นแชมป์จะพูดในส่วนความคิดที่แชมป์จดเอาไว้ก็แล้วกันเนาะ เริ่มเลย จบ
And Anchilee Scott Kemmis, Thailand.
อ่ะ ตอนแนะนำตัวสวยนะแอนน่ารักชุดสีม่วงก็คือหวานดีแต่ก็ แชมป์ว่าคิดว่าเราอะเหมือนให้น้องพูดคำนี้บ่อยเกินไปเราเลยรู้สึกว่ามันไม่ impact เท่าตอนที่เราได้ยินครั้งแรกแต่จริงๆอะน้องก็คือพูดเหมือนปกติแหละ เนาะบวกกับแรงเสียงเชียร์บนเวทีความกดดันความตื่นเต้นอะไรหลายๆอย่างที่รวมกันเข้ามาฉันคิดว่าน้องไม่ได้ drop นะครับตรงจุดนี้แต่คิดว่าเรานั่นแหละที่คาดหวังแล้วเราก็เหมือนเคยได้ยินสิ่งที่มันแบบ การได้ยินครั้งแรกอะเนาะมันก็แบบว้าวเสมออะว้าวกว่าการได้ยินหลายๆครั้งเสมอเนาะเหมือนเวลาคนบอกรักกันอะ เกี่ยวปะวะ <laughs> ไปต่อ
Thailand.
ชุดว่ายน้ำ
Anchilee initiated a campaign on social media to tackle constructed beauty standards and the prejudice that accompanies them.
แอนชิลี สดใส
This 22-year-old
สดใสดีนะครับแอนชิลีรอบนี้
wants to help bring a fresh perspective of beauty to the world. Thailand.
ชุดว่ายน้ำสีแดงวันพีซ ฉันชอบตอนจบนะที่แอนยิ้มแล้วก็หันมาแบบ ปลายตาเล็กๆนะครับดูมีจริตแบบนิดนึงแต่คิดว่าครั้งวันนี้รอบชุดว่ายน้ำแอนไม่ได้แบบสับเหมือนตอนในบ้านนะครับคือเหมือนเขามีความขี้เล่นน่ะเดินออกมาแล้วคือยิ้มคือเขาเป็นตัวของตัวเองแบบ ฉันไม่ได้เป็น woman หรือเป็นผู้หญิงที่ เจนโลกอะไรมามากแต่คือฉันเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบโตเป็นสาวแล้วอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องหุ่นที่ใครว่าหรือว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับแชมป์ก็คิดว่าก็เขา Realsizebeauty ไงมันก็คือจบแล้วแต่ถามว่าน้อง น่าจะมีความอวบขึ้นนิดนึงไหมแชมป์ก็คิดว่าน่าจะจริงนะครับ มันดูจากตรงหน้าด้วยอะไรเงี้ยแก้มอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ทรงผมด้วยแหละพอผมมันเป็นตอนในบ้านเป็นผมลอนใช่ไหมมันก็เหมือนปิดไปส่วนหนึ่งพอทีเนี้ยช่างแต่งหน้าก็ไม่ใช่ช่างของเรา เขาก็ไม่ได้พิถีพิถันในการเก็บหรืออะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็รวมกับผมมันค่อนข้างลีบมันก็ไม่ได้ปิดหน้าขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้พลางนะครับ ก็เห็นหน้าน้องเต็มๆเลย แต่สิ่งที่ฉันคิดว่าแอนชิลีทำถูกนะครับ ก็คือไม่ต้องเล่นผ้าเยอะ เพราะว่าเราไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น เราไม่ได้มีสเต็ปที่แบบเทพขนาดนั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องเล่น เดี๋ยวมันจะผิดพลาด ถ้าไม่ชัวร์ก็ไม่ต้องทำดีแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่จะบอกให้น้องทำไมไม่สะบัดผ้าทำไมไม่นู่นไม่นี่นะครับ ถ้าเขาทำแล้วพลาดอ่ะ เดี๋ยวก็สาบกันอีกถูกไหม เพราะฉะนั้นอย่าหาทำจ้ะ ไปลาตีกันต่อ
Thailand. Anchilee says it's irresponsible to deny climate change.
สีทองอย่างที่เราเห็นไปแล้วนะครับ
After this 22-year-old has a sociology degree and in her spare time enjoys painting and playing volleyball.
ดูอีก ครั้งหนึ่งก็ไม่ได้แบบหน้าท้องเห็น ชัดขนาดนั้นนะทุกคน แค่มันอาจจะไม่ได้แบนเหมือนนางงามปกติที่เราแบบมีทัศนคติมี
Thailand.
perception แบบนั้นนะครับ แต่ชุดก็ยับจริง อันเนี้ยก็คือเป็นข้อผิดพลาดจริงๆ ทำไมแชมป์คิดว่าตอนดูในรูปอะรูปเนี้ยอ่ะขึ้นให้ดูรูปนี้นะ รู้สึกว่ามันใส่ไม่เหมือนกันปะหรือเขาใส่ผิด เหมือนจะเห็นอ่านผ่านแวบๆว่าใครบอกว่าเหมือนแอนกังวลเพราะว่าใส่ผิดไอ้ตรงผ้าพันคอตรงเนี้ย คือมันควรจะพาดไปข้างหลังปะตรงเนี้ยไม่ใช่พาดตรงนี้มาข้างหน้า มันก็เลยยิ่งทำให้แอนดูแน่นไปหมดแบบเหมือนมัน ตรงนี้มันควรจะโชว์ใช่ไหมโชว์ไหล่โชว์แขนใช่ไหมแล้วตรงนี้มันเป็นไปข้างหลัง ทีนี้พอมันปิดมาข้างหน้าอย่างเงี้ยมันก็เหมือนคุมมาอีก มันก็เลยเหมือนเห็นสัดส่วนน้อยลงอะตอนโพสเนาะทุกคนต้องเข้าใจว่าเวลาเดินนางงามมันต้องแอนใช่ไหมคือมันต้องแอนเงี้ยเพื่อให้มันดูแบบก้นงอนหรืออะไรประมาณนี้นะครับพอเราก้นงอนปุ๊บอะทุกคนมันก็ต้องแบบตรงข้างหน้าเนี่ยมันก็ต้องแอนตามออกมาด้วยอะพอทีนี้ถ้ามันไม่หน้าท้องมันไม่ราบจริงๆอะมันก็ต้องแบบโค้งออกมาเป็นปกติแล้วผ้ามันไม่มีโครงไงชุดมันไม่มีโครงเพราะฉะนั้นอะพอผ้ามันแนบเนื้อปุ๊บมันก็เลยเป็นป่องอย่างเงี้ยแต่ทุกคนเข้าใจปะเวลาอ้วน <laughs> คือถ้าใครมีพุงอย่างแชมป์เนี่ยตอนนี้มีพุงนะครับก็คือจะรู้เลยว่าเวลาเราใส่เสื้อแนบเนื้อจริงๆเวลาเราใส่เสื้อฟิตเนสหรือเสื้อกีฬาที่มันแนบจริงๆที่เป็นผ้าแบบผ้าบางๆแบบเนี้ยมันๆแบบเนี้ยเราจะเห็นว่าถ้ามันมีพุงอ่ะมันจะเป็นชั้นชั้นก้อนไขมัน มันจะไม่โค้งเรียบแบบนี้ มันจะเป็นชั้นไขมันที่แบบใส่แล้วเป็นชั้นอะทุกคนคิดถึงชั้นๆออกไหมเวลาเรานั่งแล้วพุงเราเป็น3ชั้นอย่างนั้นอะมันต้องเป็นก้อนแบบนั้น แต่แอนชิลีไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ คือสรีระเขาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นอย่าโวยวายนะครับ ใจเย็นๆ ส่งพลังบวกนะครับ มันไม่ใช่เวลาที่จะมาตีกันแล้ว ไปต่อ ต่อไปเป็นชุดประจำชาติครับ ไป
Muay Thai, or Thai boxing, is a traditional martial art you'll find throughout Thailand.
นางคาดที่เปลี่ยนไปเยอะเหมือน กัน
This costume and hand wrap is crafted with elaborate tricolor woven rope that symbolizes the unity of the Thai nation.
พอสีมันไม่ได้เป็นแบบในที่สเก็ตอะ
Her costume is as unique as her ethnic mix, which spans from the Far East all the way to the British
พอมันเป็นสีทองปุ๊บมันก็ เป็นสีอ่อนอีกอะ มีโชว์นะครับ โชว์พันเชือกนางคาด แต่หน้าแอนดูแบบบึ้งบึ้งไปหน่อย ดูสายตามันแบบไม่มั่นใจยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> แต่มันก็น่ารักไปอีกแบบนะทุกคน แต่เราอาจจะคาดหวังนางคาดที่แบบ ฉันออกมาสู้ฉันออกมารบใช่ไหมเพราะมันเป็น warrior อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คือจริงๆแล้วฉันว่าแอนติดขี้เล่นไปนิดนึง ถ้าถามฉันนะ คือมันไม่ได้ผิดไม่ได้แย่ แต่มันติดขี้เล่นไปนิดนึงอย่างที่ฉันบอกว่าแอนวันนี้คือออกมาดูไม่ได้เป็นนางพญานะครับ แต่ว่าดูเป็นแบบเด็กสาวที่ฉันกำลังจะโตเต็มวัยแล้วแบบว่าฉันมีความขี้เล่นนิดๆแบบอมยิ้มต่อยแล้วก็อมยิ้มคือแบบไม่ได้ต่อยเอาตายอ่ะแบบฉันแย่เธอแบบ นี่แน่ <laughs> อย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือว่าเขาแบบ คุมไม่อยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่ามันก็ออกมาเป็นความน่ารักอีกแบบนึง เราก็มองให้เป็นแง่บวกเนาะ คนเรามันก็มีหลายบุคลิกกันได้ ซึ่งตัวจริงแอนก็ไม่ได้โตขนาดถึงแม้ความคิดเขาเนี่ย mindset เขาจะดูเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าแอนก็เพิ่ง22เองนะทุกคน แต่อย่างที่ฉันไม่ค่อยชอบก็คือรู้สึกว่าชุดอะมันทำให้น้องยิ่งดูตัวใหญ่ไปนิดนึง แบบ ตรงเกราะข้างล่างอะมันป่องออกมาอีกอะ <laughs> นึกออกปะคือมันป่องออกมาอีก มันก็เลยยิ่งใหญ่เข้าไปอีก แล้วก็พอรองเท้ามันสูงขึ้นมาปุ๊บ มันก็ยิ่งรัดทำให้แบบช่วงขามันให้จะดูยาว มันก็ดูสั้น มันก็ยิ่งดูกว้างขึ้นนะครับ มันไม่พลางสายตาเท่าไหร่อย่างที่เราคิด แล้วก็ พอมันเปลี่ยนสีไม่ใช่สีธงชาติเนี่ย ธงชาติของเรามันเป็นสีเป็นเส้นใช่ไหมทุกคน มันก็ทำให้ดูแบบยาวขึ้น เวลามันเล่นสีมันก็ดูยาวขึ้น แต่พอเนี้ยมันเป็นทองล้วนอะมันก็ดูเป็นสีอ่อนด้วย มันก็เลยไม่ช่วยพรางอะไรเลย แล้วก็บวกกับทุกอย่างมันส่งเสริมให้ดูตันไปหมดอะ แล้วพอน้องรวบผมปุ๊บ มีไอ้นี่คาดเข้าไปอีก แล้วก็แบบ อย่างนี้อีก มันก็เลยดูแบบ แก้มป่องไปเลย ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วแหละทุกคนว่า กองซื้อหรือไม่ซื้อกับ Realsizebeauty น้องก็คือทำเต็มที่แล้วนะครับ ถ้าเข้าก็คือเข้าเลย แต่ฉันคิดว่าคะแนนในกองน้องก็น่าจะดี การสัมภาษณ์ก็น่าจะดีอยู่แล้วอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามแชมป์แชมป์ว่า 50-50 ถ้าเข้าคือเข้าเลย ถ้าไม่เข้าก็คือไม่เข้าเลย อันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็รู้กัน เอาล่ะ เรามาพูดถึงคนอื่นๆกันบ้างนะครับ สำหรับคนเหล่านี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นคะแนนหน้างานจริงๆนะ เป็นคะแนนสำหรับแชมป์คนเดียวด้วย เพราะว่าแชมป์ไม่ได้ดูการเก็บตัวเลย ไม่ค่อยรู้โปรไฟล์ใครเลยนะครับ ก็คือมาดูหน้างานแล้วก็ฟังจากที่พิธีกรเขาพูดเนาะ ก็แชมป์จดไว้ตามนี้มาเริ่มกันนะครับ คนที่1ฝรั่งเศสนะครับ คือเป็นฝรั่งเศสผิวสีที่แบบสวยนะ คือสายสะพายเขาก็แข็งสุดในยุโรปอยู่แล้วใช่ไหมปีนี้กรรมการมีหมอไอด้วยใช่ไหม แล้วแบบนางงามเขาก็ดูแบบ strong ด้วยอะ ปกติก็จะแบบเข้ามาเพราะแบบโควต้าทวีป แต่อันเนี้ยฉันคิดว่าด้วยศักยภาพเขาเขาไม่มีทวีปเขาก็เข้ามาได้นะ body ดีหน้าสวยนะครับ มีเอกลักษณ์รวมถึงชุดประจำชาติเนี่ยก็คือแบบโดดเด่นมากเลยนะครับ หุ่นดีมาก คือมีความโปรเปลือยเหมือนหมอไอเลยนะครับ ก็อาจจะแบบเข้าลึกได้เหมือนกันนะ แล้วกรรมการก็มีหมอไอด้วยใช่ไหม ก็ทุกอย่างมันก็ดูส่งเขาเหมือนกัน คนต่อไปนะครับแชมป์ให้เป็นเบลเยียม คือสายสะพายอ่ะไม่ได้แข่งมากนะ แต่ว่าแบบคนนี้ทำให้มีกระแสได้คือแบบ คือเขาดูโดดเด่นนะแล้วก็แบบแชมป์คิดว่าtop 16 ก็น่าจะมีบวกกับปีนี้เนี่ยแชมป์คิดว่านางงามที่โดดเด่นออกมา ค่อนข้างมีไม่เยอะแบบเด่นก็เด่นไปเลย แต่แบบคนอื่นๆก็ดูแบบมามืดดูน่าจะแบบไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเบลเยียมก็น่าจะเข้ามาได้นะครับ ต่อไปอีกคนนึงแชมป์เก่าปีที่แล้วเม็กซิโก คือเขาก็รักษามาตรฐานได้ดีนะนางงามบ้านเขาลาตินอะเนาะคือมาตรฐานมันก็ดีอยู่แล้วนะครับเนี่ยแชมป์จดไว้ว่าแบบ บูลลี่ปะเนี่ยแชมป์จดไว้ว่าแก่แต่ก็สวยนะครับ คือด้วยความเป็นลาตินอะเครื่องหน้าเขาครบแล้วเวลาเขาแต่งหน้าเขาชอบแต่งหน้าจัดใช่ไหมมันก็จะดูมีอายุนิดนึง แต่ว่าถามว่าสวยไหมมันก็สวยอะก็ปฏิเสธไม่ได้บวกกับ performance ด้วยความเป็นลาตินเนาะเขาก็ไม่ยอมแพ้ทวีปไหนอยู่แล้วอ่ะคนต่อมานะครับที่หลายคนพูดถึงแชมป์ก็ให้นะครับปารากวัยครับคือสายสะพายอาจจะดูแบบไม่ได้แข็งมาก แต่ก็ถือว่าเป็นตัว P นะตัว P ช่วงแบบ ปานามาเปรูปอร์โตริโกช่วงนี้มันจะแบบว่าเป็นช่วงที่แบบแข่งขันสูงใช่ไหมแชมป์ให้ว่าหน้าปารากวัยเนี่ยสวยเป็นอันดับต้นๆของการประกวดในปีนี้เลยนะครับถ้าเอาเฉพาะหน้านะ ชุดราตรีนะครับก็คือสวยคือสีเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นก็จะเป็นแบบ feel glitter สีปีนี้สีม่วงเยอะนะไม่น่าเชื่อ สีม่วงสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยครับจะเยอะนะครับปีนี้แต่เขามาเป็นแบบสีเขียวๆอ่อนๆแบบดูพาสเทลนิดนึงนะครับบวกกับผ้าพลิ้วๆก็สวยดีนะครับแต่อีกแบบดูเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงหน่อยนะครับแต่ฉันคิดว่าในชุดราตรีเขาดูเดินแรงไปนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าต้องสะบัดผ้าอยากให้ผ้ามันพลิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยต้องเดินเร็วนิดนึงชุดราตรีมันควรจะเดินช้ากว่านี้หรือเปล่าในความคิดฉันนะแต่ก็นั่นแหละความสวยความใดๆก็คือนางก็ต้องเข้าต่อมานะครับเราให้เพื่อนบ้านครับฟิลิปปินส์แบบไม่ได้โดดเด่นมากนะครับตอนแรกที่เราเห็นตอนเขามงในบ้านแต่ว่า ด้วยความเป็นฟิลิปปินส์อ่ะมันก็มีความเป็นฟิลิปปินส์นะแบบฉันว่าดีกว่าราบิยาปีที่แล้วนะปีเนี้ยบวกกับทรงผมเขาที่มีปอยหวานนะก็ทำให้หน้าเขาดูแปลกดูแบบ character มันชัดขึ้นนะครับและหน้าก็ดูเป็น Asian look Asian look ก็คือฝรั่งก็น่าจะชอบอะไรแบบนี้ก็เลยคิดว่าก็น่าจะเข้าแหละปีนี้คนต่อมานะครับฉันให้ปอร์โตริโกครับคือแชมป์ไม่ค่อยจะแบบไอ้นี่กับหน้าเขาเท่าไหร่นะครับหมายถึงว่าไม่ได้แบบหน้าเขาไม่ได้เป็นสวยพิมพ์นิยมนะครับเขาดูเป็นแบบ island girl อะไรอย่างเงี้ยครับผิวเข้มนิดนึงถ้าแบบทัดดอกชบามานี่คือใช่เลยนะครับวันนี้มาในชุดสีม่วงบอกแล้วว่าม่วงเยอะนะครับก็คือก็ดูหวานคือแขนก็เป็นพองๆด้วยก็ดูหวานขึ้นนะครับ Best Performance เนี่ยแชมป์ก็ให้อยู่นะปอร์โตริโกเนี่ยก็ถือว่ายืนหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ คนต่อไปที่แชมป์จะให้นะครับเซาท์แอฟริกาทุกคนคือหน้าสวยมากแล้วก็แบบ performance ดีนะครับคือดีทุกรอบเอาอยู่ทุกรอบเดินดีแบบแข็งมากๆคือแบบตอนแรกที่เขามีข่าวใช่ไหมฉันเห็นแบบว่าเขามีข่าวว่าแบบ จะไม่ให้มาประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจัดที่อิสราเอลแต่สุดท้ายเขาก็มานะครับหน้าสวยรวบตึงแล้วสวยนะครับบวกกับเขาแบบเขาเหมือนใส่ชุดขาวบ่อยๆนะเท่าที่ฉันเห็นมันเหมือนขับผิวอะแล้วคือชุดราตรีเขาว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์อีกแล้วคือชาตินี้เขาเก่งจริงๆดีไซเนอร์เขาเก่งจริงในการแบบเอาแบบวัฒนธรรมนะครับของเขามารวมกับเสื้อผ้าให้ดูทันสมัยนะครับคือเก่งจริงๆรวมไปถึงชุดประจำชาติที่เป็นแบบขนนกแล้วเขาก็ลำออกมาเป็นบัลเล่ต์ใส่รองเท้าบัลเล่ต์ออกมานะครับแล้วพอมาถึงตรงกลางจุด pose คือเขาแบบ เต้นบัลเล่จ้าอะไรกับอีขนนกอันเนี้ยคือแบบเฮ้ยเออเรียกคะแนนเรียกเสียงฮือฮาได้เสียงตบมือจากคนในฮอลได้เยอะเลยครับก็คิดว่าเออถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับเข้ารอบได้อย่างไม่ยากเลยเผลอๆ top 5 ด้วยซ้ำนะสายสะพายเขาก็แข่งอยู่แล้วทุกคนปีนี้พอลล่าจะปลอบใจไงปีที่แล้วเท <laughs> ปีนี้ก็อาจจะแบบ <laughs> กลับมาหน่อยกลับมาหน่อยง้อ มาถึงอีกหนึ่งลาตินที่แชมป์ให้นะครับก็คือโคลัมเบียครับคือหน้าคือแบบมีความเก๋อะแต่หน้าเป็นโมเดลนิดนึงดูแบบเป็นแบบ cheekbone สูงๆอะไรอย่างเงี้ยครับตาชี้ๆอย่างงี้ใช่ไหมครับมันก็คือดูเผ็ดไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือดูไม่หวานนะแต่เป็นเผ็ดๆเป็นโคลัมเบียแบบเผ็ดๆนะครับหุ่นดี performance ดีนะครับก็คือตามสไตล์ลาตินเลยถูกทุกข้อ มาถึงอีกหนึ่งเอเชีย power ของเรานะครับที่แชมป์ให้ก็คือเวียดนามเฮ้ยเวียดนามคนนี้เป็นเวียดนามที่ดีนะเป็นลุค Asian Asian คือเหมือนนิ้งอะแต่เป็นนิ้งในเวอร์ชันที่แบบดูแบบแกร่งขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็รวมกับเหมือนแบบเป็นไดตรงผมยาวนะครับผมดำขลับนะครับพอมาถึงรอบชุดราตรีเดินออกมาคือแบบโห ว้าวเลยนะครับก็คือแบบสวยเลยแต่ว่ามันทำให้เราไปแบบ remind เราถึงแบบตัวเอกชัยนะครับหรือว่าเวเน่ในปีนิ้งนะครับ silhouette ของชุดนะครับเป็นแนบเนื้อสี C2 นะครับแล้วก็เป็นผมดำตรงนะครับแต่ก็จะบอกว่ามันจะเหมือนกันก๊อปหรือไม่อันนี้ฉันก็ตอบไม่ได้นะครับแต่ว่ามีความคล้ายก็แล้วกันแต่ทีเนี้ยคือมันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวคือคนเรามันมีความ unique ของแต่ละคนเนาะคือเอกชัยใส่ชุดนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเวียดนามใส่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อย่าไปหาเปรียบเลยเอาเป็นว่าเขาใส่แล้วสวยก็จบจบ <laughs> รวมไปถึงนะครับในรอบชุดประจำชาติคือฉันว่าคิดว่าเวียดนามเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีสิทธิ์จะได้ชุดประจำชาติยอดเยี่ยมนะคือแบบชุดมันมีลูกเล่นมีแบบเปิดฟึบออกมาใช่ไหมแต่มาเสียดายตรงที่แบบตอนที่เปิดอ่ะเขาดูหน้าสะดุ้งไปหน่อยกับชุดตัวเองไงพอมันแบบกระตุกปุ๊บมันแบบพอไอ้นั่นมันร่วงลงมาเขาเหมือนแบบตกใจนิดนึงอะ มันก็เลยแบบเอ้าก็รู้อยู่แล้วนี่ว่ามันต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย มาถึง2คนที่แชมป์จะให้จับมือนะครับพูดมาถึงตรงนี้รู้กันแล้วหรือยังว่าเป็นใครนะครับคนที่ติดตามก็น่าจะเดาได้นะแต่ว่าอันนี้คือเฉพาะหน้างานไงแชมป์ไม่รู้หลังบ้านนะครับย้ำอีกทีหนึ่งคนแรกนะครับที่แชมป์จะให้จับมือก็คือ USA ครับ คือเขาเด่นมากๆเลยอะทุกคนถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีเวลาเตรียมตัวเลยใช่ไหมคือแบบคือเราว่าของเราอะแอนเราคือมีเวลาเตรียมตัวน้อยแต่เขาคือไม่มีเลยนะครับคือแบบประกวดเสร็จคือต้องเอาคนที่พร้อมมากจริงๆอ่ะแล้วเขามีเอกลักษณ์ด้วยทรงผมด้วยสีผิวด้วยหน้าตาเขาคือทุกอย่างมันลงตัวไปหมดนะครับรวมถึงการ speech คือแชมป์อ่ะเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นนักข่าวใช่ไหมหรืออะไร something ประมาณเนี้ยเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีความได้เปรียบในเรื่องของการพูด public speaking นะครับก็คือเหมือนเราเป็นนักข่าวอะเวลาจะสัมภาษณ์ใครอะเราอยากได้คำตอบแบบไหนเราจะต้อง lead คำถามไปในแบบนั้นนะครับคือบางทีมันต้องใช้ skill นี้เหมือนกันนะ ทีนี้มันก็แค่กลับกันเขาก็ต้องรู้ว่าคนที่ถามแบบเนี้ยอยากได้คำตอบแบบไหนเพราะฉะนั้นเขาจะตอบได้ hit to the point แบบตรงประเด็นมากๆในเวลาที่แบบไม่ต้องคิดเยอะรวมถึงเขาเป็นนักข่าวเป็นแบบคนที่อยู่ในวงการแบบเนี้ยเขาจะมีความรู้ในหัวค่อนข้างเยอะความรู้รอบตัวเหตุการณ์ต่างๆเขาจะอัปเดตอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเป็นแต้มต่อมากเลยทีเดียวถ้า USA ได้จับไมค์เนี่ยก็คืออาจจะมงไปเลยแต่ก้างชิ้นโตนะครับสำหรับแชมป์ที่คิดว่าเป็นก้างขวางคอของ USA นะครับก็คือคนนี้ครับอินเดียครับ อินเดียปีนี้ strong มาก คือเราว่าปีที่แล้วแบบอินเดียเพื่อนอแมนด้าว่า strong แล้วนะ คือปีเนี้ยดีกว่าอีก ตอนที่เขามงในบ้านแล้วทุกคนแบบกระแสมาแรงมากว่าหน้าสวยมาก ฉันก็ยังเฉยๆนะครับ แต่พอมาเจอแบบในกองจริงๆอะเมื่อวานที่ดูอะ เขาสวยจริงๆ คือหน้าสวยประจักษ์มากๆนะครับ ทรงผมนี้คือทรงผมที่ใช่กับเขา เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใครที่มาโพสต์ว่าแบบเบื่อทรงผมนี้คือ เขาทำแล้วสวยก็ทำไปเถอะ เออนึกออกปะคือไม่ใช่ว่าทรงอื่นเขาไม่สวย แต่เขาอาจจะชอบทรงนี้ที่สุด เขาเดินแล้วเขารู้สึกว่าเขามีพลังที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำไปไม่เป็นไร เราไม่จำเป็นต้องมี 7 วัน 7 ทรงปะเออ ถ้า 7 ทรงนั้นมันแบบไม่สวยอะเราทำทรงที่เราสวยร้อยไปเลยดีกว่าจบแล้วทรงเดียวอยู่ คือต้องบอกนะครับว่าอินเดียคือเขาไม่ได้พลาดอะไรเลยทุกคน คือทุกรอบตั้งแต่เปิดตัว opening show ชุดว่ายน้ำก็คือหุ่นดีเอาอยู่เดินสับนะครับ แล้วก็คือแบบ inner ดีมากๆ รวมถึงชุดราตรีด้วย และคือที่แชมป์เซอร์ไพรส์คือว้าวอ่ะก็คือชุดประจำชาติ คือชุดสีชมพูสีบานเย็นของเขาอ่ะ คือแบบสาวผิวเข้มที่ใส่ชุดสีสดใสแบบนี้คือมันขับผิวนะครับแล้วถึงไอ้ร่มที่เขาถือมาหมุนๆใช่ไหมมันทำให้เขาดูเด่นไปเลยอ่ะ ถ้าถามแชมป์นะแชมป์คิดว่าเออชุดเนี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้เหมือนกันนะครับเป็นชุดประจำชาติยอดเยี่ยมนะครับก็คือมันโดดเด่นอ่ะเราเห็นแล้วเราจำได้เลยว่าเนี่ยคือเราเห็นปุ๊บหนึ่งเรารู้เลยว่านี่เป็นอินเดียสองเดินมาแล้วคือทุกคนต้องมองอ่ะแชมป์ก็เลยคิดว่าเออ ก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่อินเดียจะได้ชุดประจำชาติ แต่ก็ถ้าเข้ารอบอาจจะไม่ได้หรือเปล่าด้วย airtime ไม่รู้เหมือนเดิม แต่ไม่สิทุกคนเพราะเขาอัดเทปไว้แล้ว นั่นหมายความว่าปีนี้เขาจะไม่ต้องใส่จริงหรือเปล่า เอ๊ะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจ เอาล่ะครับ แล้วนั่นก็คือ 2 คนนะครับที่แชมป์จะให้จับมือนั่นก็คือ USA กับอินเดียนะครับ ส่วนแอนเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ไม่ใช่ว่ามีโอกาสคือแชมป์คิดว่าแบบแต้มบุญอ่ะเออหรือผลคะแนนของสิ่งที่แอนสะสมมาคะแนนสอบกลางภาคคะแนนจิตพิสัยต่างๆที่แอนสะสมมาแชมป์เชื่อว่าจะพาแอนเข้ามาได้นะครับ แต่จะเข้าไปลึกแค่ไหนเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวน้องด้วยแชมป์อยากให้ทุกคนตอนนี้คือเป็นกำลังใจให้แอนนะครับหยุดปล่อยพลังลบนะครับมาส่งพลังบวกกันดีกว่านะครับอะไรที่มันแก้ไม่ได้เราก็ผ่านไปนะครับเชื่อว่าน้องไม่ได้อยากทำไม่ดีคือน้องเต็มที่แล้วนะครับแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชุดแบบพื้นกินชุดชุดกินพื้นหรือว่าซิปแตกอะไรก็แล้วแต่ครับปล่อยมันผ่านไปครับพรุ่งนี้จะต้องไม่มีข้อผิดพลาด หรือว่าหลังเวทีผิดพลาดออกมาข้างหน้าก็คือต้อง perfect หรือมันจะไม่ได้ perfect จริงแต่ใจเราต้องคิดว่ามัน perfect <laughs> นึกออกไหมสะกดจิตตัวเอง และแชมป์เชื่อว่าแอนทำได้คือแบบฟังที่แอนสัมภาษณ์นะครับที่บอกพี่ปุ้ยว่า ไม่เป็นไรหนูรู้แล้วแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูขอคืนนึงหนูขอกลับไปคิดแล้วก็ตั้งสติ แล้วน้องก็ตั้ง status ว่ามาเลิกสู้กันต่อ ไปด้วยกัน คือแบบเอออันนี้แหละทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนางงามเราสู้เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ด้วยส่งพลังบวกให้แอนกัน และแชมป์เชื่อว่าชุดราตรีพวกนี้จะต้องดีขึ้น จะต้องปักแน่นอน มันจะไม่ปักเลยทั้งสองชุดมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องปักแน่ แต่จะเป็นปักมากปักน้อยแล้วก็โชว์เนื้อหนังความ real size ขนาดไหน ต้องมาลุ้นกัน แต่สิ่งที่แชมป์กลัวอย่างหนึ่งนะ ก็คือแอนอะมาด้วยความ Realsizebeauty ซึ่งถามว่ามันใหม่ขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้น แต่ถามว่ามัน เป็นคนแรกๆของเวทีไหมก็ใช่ คือแคนาดาเขายังไม่ได้เขาเป็น real size ใช่ แต่เขาไม่ได้ชูจุดแข็งเรื่องนี้ ขนาดนั้นเท่าแอน คือแอนเนี่ยทำแคมเปญที่แบบตอนนี้คือแบบกระหึ่มไปละทั่วโลกรวมถึงสปอนเซอร์เจ้าภาพหรืออะไรต่างๆ ก็คือรับรู้แคมเปญนี้แล้วก็แบบเหมือนช่วยกันเชียร์ แต่ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ อย่างปีที่แล้วแคนาดาที่ว่าพูดดีๆ เราคิดว่าต้องได้ไป speech แน่นอนทำงานให้กองหลายๆอย่าง มี VTR ส่วนตัวด้วย แต่ก็ไม่เข้ารอบ คือมันไม่ใช่ครั้งแรกนะ คือทำให้ฉันคิดถึงเนี่ยโนวาของแคนาดาปีที่แล้ว รวมถึงปีของนิ้งที่เป็นสเปนที่มีแบบข้ามเพศนะครับ เป็นผู้หญิงข้ามเพศคนแรกที่ได้มาประกวดนะครับ ซึ่งก็ไม่เข้ารอบ แต่เขาก็ให้ซีน คือ you สร้างการเปลี่ยนแปลงจริง you empowering จริงนะครับ แต่ก็คือด้วยหลาย ๆ อย่างคุณสมบัติหรืออาจจะมีคนที่ดีกว่านะครับ ที่เหมาะกับตำแหน่งนี้มากกว่าที่จะ represent องค์กรเขาได้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า you สำเร็จแล้ว you ได้มายืนตรงนี้แล้ว you ก็ได้แบบกระจายโครงการของตัวเองทำให้โลกได้รับรู้แคมเปญของตัวเองออกไปแล้วนะครับ Chamb ก็กลัวเหมือนกันลุ้นว่าคืออย่ามาทำ VTR อะไรของแอนเลยนะ อย่าแบบทำแล้วมาเปิดในนี้นะ เพราะว่าฉันอยากเข้ารอบ ฉันไม่ได้อยากดู VTR แต่ตกรอบ นึกออกไหมเพราะว่าก็มาลุ้นกันนะครับ ขอให้แอนได้เข้านะครับ แล้วก็speech ให้ปังทุบไปเลยนะครับ ทุบ USA ทุบอินเดีย อะไรก็แล้วแต่ปารากวัยอะไรคือไม่ต้องสนใจนะครับ ไป Realsizebeauty เริ่มเลย จบ